เนี่ยเดียนได้ข่าวมานะคะ ว่ามีผู้ชายออสซี่วัยดึกคนหนึ่งสนใจเธอจริงเหรอคะ ของเสียๆอย่างนี้ยังมีคนมองเหรอคะ
นี่ถามอาจารย์อาจารย์วันหนึ่งเนี่ยอาจารย์ไม่ทำงานทำการเที่ยวได้แบบส่งสายสืบแล้วไงเนี่ย
ไม่ค่ะเดียนอยากทราบค่ะมีผู้ชายออสซี่จริงเหรอคะ
มีค่ะ
และเห็นได้ข่าวว่าเสนอเงินให้เธอต้องร้อยห้าสิบล้านโกหกอีกมันคะเดียนไม่เชื่อ
โกหกค่ะไม่ได้เสนอเงินค่ะแต่เงินของเขาเมื่อจดทะเบียนปั๊บจะต้องมีส่วนแบ่งของสินสินสมรสหนึ่งร้อยห้าสิบล้านเท่านั้นเองแต่ดิฉันคือไม่รักเพราะว่าไม่ชอบกินคนแก่ชอบเคี้ยวกระดูกอ่อนค่ะ
ซันนี่คะมีสิทธิ์จะแต่งงานกับผู้ชายคนนี้ไหมคะ
อ๋อบอกเขาไปแล้วว่าไม่แต่งครับเพราะว่าถ้ามาวัวแต่เห็นแต่เงินแล้วไม่ได้ไม่ได้รักเขาเกินเพื่อน
แต่ซันนี่คะชีวิตเราก็ไม่ได้สุขสบายนะคะเธอก็
คือดวงซันนี่เนี่ยรู้อยู่แล้วว่าอีก สามถึงห้า ปีเนี่ยจะได้เจอจริงๆอยู่แล้วที่เป็นฝรั่งเพราะนั้นรอไปก่อน